ว้าว สวัสดีครับ กลับมาพบกับ E2 EP 2ใช่ EP 2นะครับ ผม เห็นใครบางคนกระโดดอยู่ตรงนั้น เขาเป็นใคร โอ้ โอ้ อ๋อ อ๋อ ไม่ใช่ ละมือนะเนี่ยเรา lucky block โอ้ lucky block ให้อะไรมาก็ไม่รู้ไม่เอา ต้องการเล็กเบสไม่ก็เขียว เพราะว่าที่ขุดไปเพื่อหวังเล้งเบสกับเขียวนะครับ มีบล็อกอะไรนะ อู้ บล็อกขุดยากแล้วด้วย
ข้าแอบบอกขาเองอะ
บล็อกขุดยากก็เอาไปกันเตียงได้
ว่าเองนัดมาคืนแหวน ขาก็เลยให้ข้าชวนทุกคนมา บอกว่าจะมีเรื่องมงคล แต่ข้าก็ไม่คิดว่ามันเรื่องมงคลขนาดนี้
กูกีดาวดาว let's go boop the chicken good night stay the bright
ยินดีด้วยนะพี่นัน
เอาวางไม่ได้ เดี๋ยวแหลกค้างโอเค
เจ้าชายน้อยจอม
เจ้าชายน้อยแห่งปัตตภี
เติบโตเป็นชายหนุ่มเต็มตัวแล้วจริงๆ
เราเลี้ยงเบสมา เดี๋ยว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 
เดือน
เดี๋ยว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 
เอ็งดูแลแม่
เอานะ
ทำเพื่อแม่มามากแล้ว
เป้าหมายของเราอยู่ตรงนั้นแล้ว
ถ้ามีคนดีๆอย่างเจ้าชายมาดูแลเอ็ง แม่เชื่อว่าเอ็งจะมีความสุข
เราเห็นเป้าหมายแล้ว เป้าหมายผลมืด
และความสุขของเอ็ง
ผลมืดปีศาจผล
คือความสุขของแม่
ยามิยามิ เป้าหมายแห่งความสิ้นหวัง โอ้ โอ้ตรงนี้ยังใช้ได้ไหม yellow โอ้ yellow หายไปแล้วเพิ่งรู้นะเนี่ยเสีย TNT ไปแล้วอะ ยี่ ตกโลกตาย
หลังจากนี้
ยี่เลยถึงกับยี่เลย
เราจะจัดการไปสู่ขอเดือนให้เป็นเรื่องเป็นราวนั่นแหละ
pickaxe ยังอยู่แต่
เจ้าค่ะ
ดาบเพชรไม่อยู่ แต่เกราะก็ยังอยู่ บอก ไปเอา เอ็มหรอกัน
เอาละทุกคน เราว่า
เอ็มหรอ
ปล่อยให้หนุ่มสาวเขาอยู่กันสองคนดีกว่า ไปกันเถอะ
อยู่กันสองคน
ครับ
Let's go ไปไป เดี๋ยวโดนโดโดเบิร์ด สวัสดี นายถืออะไรปืนไฟ flamethrower
คุณสาว
What's the matter? มหาสมุทรอะ ไปเราไปหา เดี๋ยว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  เดี๋ยวแน่แน่แนว โอ้ โอ้ ขุดทีเดียว โอ้ ได้ความเกลือกลับบ้าน ผมบวก20ไป17คิวแล้ว ว้าว ผมชนะ yes sir yes sir เพิ่งชนะครั้งแรกด้วยกับทีมที่น่าสงสัยที่สุดในโลก โอเคสำหรับ EP 2 ในการเล่น Bed War วันนี้ก็ต้องจบลงเพียงเท่านี้ แล้วก็ EP ใหม่น่าจะเป็น EP 2 ที่เป็นของสกายวาที่เป็นเก็บกล่องเราจะ ได้ นะ ได้ของดีมาสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย เจอกันวัน 999 ข้างหน้า